สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาต้มเส้นขนมจีนอีกแล้วนะคะ ใครจะคิดเนาะว่าคนอยู่ในเมืองง่ายๆเนาะไม่ได้อยู่ต่างประเทศสักหน่อย ทำไมต้องต้มเส้นขนมจีน ก็เพราะว่าพี่อ้อยออกไปตลาดไม่ได้นะคะ แล้วก็เส้นสดที่เราซื้อเข้ามาเขาก็เก็บได้ไม่นานเนาะ พี่อ้อยก็เลยต้องสั่งเส้นแห้ง สั่งเส้นแห้งไว้นะคะ เวลาอยากทานขนมจีนหรือว่าอยากทานอะไรก็ต้องมาทำมาต้มทานเองเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะพี่อ้อยอยากทาน ถ้าน้องๆจำได้เนาะก็จะเป็นคลิปมาแกงเขียวหวานขนมจีน คลิปนั้นขนมจีนพี่อ้อยใช้หม้อไฟฟ้าต้มหม้อข้าว ไม่โอเคเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาเดือดไม่เต็มที่เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเส้นเขาไม่เหนียวนะคะ ไม่เหนียว แล้วก็แตกหักเนาะ อันนี้พี่อ้อยตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำขนมจีนแห้งเนาะใส่ลงไป เห็นไหมคะ เส้นเขาจะเป็นเส้นๆเลย เดี๋ยวพี่อ้อยรอให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ ก็จะไปอ่าน็อกน้ำเย็นเนาะ น็อกน้ำเย็นแล้วก็ค่อยจับนะคะ จับจะจับเป็นเส้นไอจับเป็นแผ่นหรือว่าจับเป็นก้อนนะคะ ค่อยว่ากันอีกทีเนาะเอาจริงๆเนาะ ตอนที่พี่อ้อยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะไกลตลาดมากๆนะคะ ถ้าพี่อ้อยจะไปตลาดเนาะ พี่อ้อยจะต้องขับรถไปอีกประมาณ อ่า สอง สองสามกิโลอะค่ะ สองสามกิโลเนาะ ถึงจะได้เจอตลาดเนาะ เกือบเกือบจะไปแถวบ้านเก่าอะค่ะ แถวที่เดิมที่พี่อ้อยเคยอยู่อะเนาะ ก็คือไกลในละแวกที่พี่อ้อยอยู่ตรงนี้ไม่มีตลาดเลยนะคะ เพราะเป็นถนนเส้นที่จะออกไปสมุทรสาครนะคะ ก็เลยไม่มีตลาด แต่มีหมู่บ้านจัดสรรเยอะนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนพี่อ้อยจับเส้นแล้วเนาะเสร็จแล้วนะคะ จับไม่สวยเนาะ พี่อ้อยจับขนมจีนไม่สวย เพราะว่าเราไม่ได้ทำมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ เพิ่งจะมาทำเนาะ ก็ทำแบบเนี้ยนะ เพราะว่า เดี๋ยวพอเขาสะเด็ดน้ำแห้งตัวเขาแห้งนะคะเนี่ยเริ่มแห้งแล้วเนาะ เขาก็ทานได้แล้วเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ช่วงเช้าๆนะคะ บางทีพี่อ้อยอ่ะปล่อยคลิปไว้ตั้งแต่กลางคืนนะคะ แล้วก็ ปิดคอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าใครเข้าไปแล้วเนาะก็ถ้ากลับมาคลิปอื่นก็บอกพี่อ้อยด้วยนะคะ บอกพี่อ้อยด้วย ว่าเนี่ยเข้ามาแล้วแต่คอมเมนต์ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยกลับไปขอบคุณให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ ช่องน้องซีนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่อ้อยขอบคุณมากๆเลย แล้วก็พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ